Foru นิยายเสียง สถานีนิยายนอกกระแส ภูมิใจเสนอ Astronomy 2025 ทะลุฟ้าผ่าจักรวาล นิยาย sci-fi ล้ำยุคของเมเจอร์ทอม ตอนที่ 37 ศึกวงแหวนดาวพระเสาร์ สถานที่ห้วงอวกาศห่างจากโลก 2,714 ล้านกิโลเมตร ดาวยูเรนัส สมเป็นสรวงสวรรค์ในตำนาน มันสงบนิ่งเยือกเย็นดูมีมนต์ขลัง และมีหลายสิ่งหลายอย่างที่แตกต่างจากดาวเคราะห์ร่วมระบบดวงอื่นๆอย่างสิ้นเชิง ดาวก๊าซสีเขียวอมฟ้าดวงนี้มีลักษณะโดดเด่นเฉพาะตัว มันหมุนรอบตัวเองตามเข็มนาฬิกาในแนวตั้งแบบลูกล้อไม่ใช่แนวนอนแบบลูกข่าง ดวงจันทร์ 20 กว่าดวงของมันก็โคจรวนอยู่ในแนวตั้ง แทนที่จะวนด้านข้างแถบเส้นศูนย์สูตรแบบดาวอื่นๆ มันมีวงแหวนประหลาดที่ไม่สะท้อนแสงมากกว่า 10 วง อยู่ในแนวตั้งเช่นกัน แต่ละวงเล็กและบางเฉียบ ต้องเข้าไปใกล้ๆถึงจะมองเห็น ดาวยูเรนัสใหญ่กว่าโลกเกือบ 500 เท่า ประกอบด้วยหมอกแก๊สหลายชนิด ที่นิ่งสนิทแทบไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่มีริ้วเมฆแถบสีแบ่งโซน ไม่มีพายุเฮอริเคน ไม่มีฟ้าแลบฟ้าร้องแบบดาวเคราะห์ก๊าซดวงอื่นๆปรากฏให้เห็น เวลาบนดาวดวงนี้ถึงไม่หยุดนิ่ง แต่ก็เดินไปช้ามาก แกนที่เอียงถึง 98 องศา ส่งผลให้วันคืนกับฤดูกาลยาวนานเกือบครึ่งศตวรรษ ด้านที่รับแสงจะเป็นกลางวันกับหน้าร้อนนานถึง 42 ปี ในขณะที่อีกด้านจะมืดมิดเป็นกลางคืนกับหน้าหนาวไป 42 ปีเช่นกัน ความพิสดารของดาวยูเรนัสมีอีกมากมายเกินจะกล่าวในที่นี้ได้ทั้งหมด และต้นสายปลายเหตุของความพิสดารคงมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ ห่างออกมา 5.5 ล้านกิโลเมตร ในห้องบังคับการบนยาน Astronomy กำลังโกลาหลกับปรากฏการณ์ขนหัวลุกที่บังเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาทุกๆคน ชาวแอสโตรเชื่อในพระเจ้า แต่ก็ไม่งมงายจนไร้เหตุผล ไม่มีใครกล้าฟันธงว่าสิ่งที่เห็นคือพระเจ้าจริงๆ ผู้การโคดินัสสั่งตรวจสอบดาวยูเรนัสแหล่งที่มาของสัญญาณซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็หาคำตอบไม่ได้ ไม่รู้ว่าสัญญาณส่งออกมาได้ยังไง ทั้งที่บนดวงดาวและในอาณาบริเวณนั้น ไม่มียานอวกาศ สิ่งก่อสร้าง หรือรูปแบบสิ่งมีชีวิตใดๆเลย เมื่อไม่อาจหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาชี้แจงได้ พวกเขาถึงยอมปักใจเชื่อ และสรุปว่าสิ่งที่เห็นเป็นอิทธิฤทธิ์ของเทพเจ้าได้อย่างสนิทใจ พอรู้ว่าตาแก่คนนั้นเป็นใคร หนุ่มสาวชาวโลกที่พื้นเพเลื่อมใสผีสางเทวดาอยู่แล้ว ก็พากันตื่นเต้นตกใจ พลอยขนพองสยองเกล้าตามไปด้วย ทุกคนในที่นั้นเข้าไปยืนมุงดูดาวยูเรนัสที่ช่องกระจกบานใหญ่เหนือแผงควบคุมด้านหน้ายาน และวิพากษ์วิจารณ์กันไม่หยุดปาก พระเจ้าของน้ำเฮียนจริงๆ ตอนน้ำบอกเจ๊ขนลุกซู่เลย หมวดหงยังไม่คลายความตื่นเต้น อย่าว่าแต่เจ๊น้ำก็ตกใจแทบช็อก กราบไหว้มาหลายชั่วอายุคน ท่านก็ไม่เคยแสดงอภินิหารให้ใครเห็นแบบนี้เลย แคซิโอเปียยังช็อกไม่หายเหมือนกัน ต้องไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่ ไม่งั้นท่านคงไม่ออกโรงเองแบบนี้ เอมิลี่ออกความเห็น ใช่ สิ่งที่เทพอูรานอสทรงตรัส ต้องเป็นคำเตือนแน่นอน ฉันมั่นใจ แคซิโอเปียเห็นด้วย สิ่งที่น่ากังวลคือ เราไม่รู้ความหมายว่าเทพอูรานอสกำลังเตือนเราเรื่องอะไร เบนจามินวิตก เพราะคำเตือนคู่กับเรื่องร้ายไม่ใช่เรื่องดี ตะวันส่องหล้า รักษาจงดี อย่าให้ภูตผีครอบครองจักรา หมายถึงอะไร ราชินีต่างดาวกับสามพระสหายชาวโลกรำพึงออกมาพร้อมกัน ต่างคนต่างเค้นสมองครุ่นคิด จนคิ้วพันกันเป็นเลขแปด เสียงสนทนาในที่นั้นเงียบงันลงโดยปริยาย ทุกคนหน้าดำคร่ำเครียดช่วยกันตีปริศนาพระเจ้า เท่าที่คิดออกมาได้ก็ไม่น่าจะใช่คำตอบ ต่างออกความเห็นไปคนละทิศละทาง ล้วนจับต้นชนปลายไม่ถูก แคซิโอเปียเห็นว่าเสียเวลาไปมากแล้ว จึงตัดสินใจพักเรื่องนี้ไว้ก่อน และสั่งให้เดินทางกลับ ยานพระที่นั่ง Astronomy ย้อนกลับทางเดิม ไม่นานก็ถึงวงโคจรของดาวเสาร์ มาเธอร์ลดความเร็วลงครึ่งหนึ่งและเฉียดเข้าไปใกล้ ตามคำขอของสามพระสหายชาวโลก ภาพดาวสีเหลืองอ่อนมีลายริ้วสีทองคาดเป็นแถบ ที่ลอยเคว้งอยู่ตรงหน้าช่างงดงามอลังการ จนชาวโลกทั้งสามต้องฉวยโอกาสที่หาได้ยากนี้ เข้าไปทัศนามันใกล้ๆเป็นบุญตาสักครั้ง วงแหวนมันใหญ่โตมโหฬารมาก ความยาวจากขอบด้านหนึ่งถึงอีกด้านหนึ่งราว 288,000 กิโลเมตร แต่บางเฉียบไม่ถึงครึ่งกิโลเมตร วงแหวนทั้ง7ชั้นของมันแยกออกเป็นวงแหวนย่อยๆอีกมากมายนับไม่ถ้วน แต่ละวงแยกจากกัน เพราะมีดวงจันทร์เล็กๆแทรกตัวอยู่ ยานพระที่นั่งอยู่ใกล้มาก จนกระทั่งเห็นวัตถุในแถบวงแหวนอย่างชัดเจน ส่วนประกอบหลักของวงแหวนดาวเสาร์คือก้อนน้ำแข็งไร้รูปทรงเรขาคณิตหลากหลายขนาด ตั้งแต่ก้อนเล็กเท่าเม็ดทราย ไล่ไปจนถึงก้อนโตเท่ารถเท่าตึก พวกมันอยู่รวมกันอย่างแออัด มีการกระทบกระแทกชนกันแตกหักเสียหายตลอดเวลา ดวงจันทร์ทุกดวงที่โคจรแทรกอยู่ในวงแหวนล้วนมีขนาดเล็ก เส้นผ่านศูนย์กลางไม่เกิน100 กิโลเมตร ย่านโรเชของดาวเสาร์มีสนามแม่เหล็กเข้มข้นมาก วัตถุในวงแหวนที่ใหญ่โตเกินกว่านี้ จะถูกแรงไทดันของดาวเสาร์ฉีกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยทันที ดาวเสาร์มีดวงจันทร์ถึง 145 ดวง ดวงใหญ่ๆจะอยู่นอกวงแหวน ยกตัวอย่างเช่นไอแอพิตัส ที่ยานพระที่นั่งเพิ่งผ่านเข้าไปใกล้ๆ ก็โคจรห่างออกมาจากดาวแม่ถึง 3,561,300 กิโลเมตร ในขณะที่สามพระสหายชาวโลกกำลังเพลิดเพลินกับภาพตื่นตาตื่นใจของดาวเคราะห์ก๊าซยักษ์ที่ได้ชื่อว่าสวยและมหัศจรรย์ที่สุดในระบบสุริยะ ทันใดนั้นเสียงแจ้งเตือนภัยของมาเธอร์ก็ดังก้องกังวานไปทั่ว กัปตันข้าสแกนพบยานลึกลับขนาดยักษ์สองลำ มันกำลังตรงเข้ามาหาเราด้วยความเร็วสูง ลักษณะท่าทางคล้ายกำลังจะเข้าโจมตีเราเจ้าค่ะ อะไรทำให้เจ้าคิดเช่นนั้น โครินัสข้องใจ มันส่งสัญญาณรบกวนการสื่อสารของเรา และเล็งอาวุธมาที่เราเจ้าค่ะ ข้าจะเอาภาพพวกมันให้ดู ยานแสนรู้ตอบกัปตัน แล้วฉายภาพยานวานยักษ์สองลำขึ้นมากลางห้อง พวกมันกำลังปล่อยยานลูกออกมาบินกันว่อน ทุกลำพุ่งเข้าหายาน Astronomy ด้วยท่าทีประสงค์ร้าย ทุกคนในหอบังคับการผุดลุกขึ้นยืนพร้อมกัน ต่างคิดว่าไอ้พวกใต้น้ำส่งพวกตามมาราวี กัปตันโครินัสตะโกนสั่งประจำสถานีรบ และสั่งมาเธอร์ให้ส่งยานรบทั้งหมดออกไปรับมือข้าศึก โซรอนกับเหล่าผู้อาวุโสชุดสีเงิน หันมองหน้ากันอย่างวิตกกังวล ยานรบพวกเขาเพิ่งผ่านศึกหนักบนโลกมา ไม่น่าจะต่อกรกับยานข้าศึกเป็นร้อยที่บุกเข้ามาพร้อมกันแบบนี้ได้ ท่านสมุหนายกผู้เฒ่า เสนอกัปตันให้ใช้ระบบม่านควันพรางตาข้าศึกแล้วล่าถอย มันเห็นเราแล้วท่านสมุหะ ใช้ไปก็ไร้ประโยชน์ ถ้าถอยเราจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบทันที ผู้การโครินัสไม่เห็นด้วย ใช่ จะถอยทำไม เดี๋ยววัดกับมันไปเลย ราชินีพันดุ ตะโกนแทรกขึ้นมา พระเนตรวาวโรจน์ราวกับแม่เสือ ทรงค้อนโซรอนกับพวก แล้วหันขวับไปรับสั่งกับแอตแลนตา ข้าจะออกไป เจ้าก็ออกไปด้วย พวกมันมากันเยอะจะได้ช่วยช่วยกัน ทุกคนพยายามคัดค้านอ้างเรื่องกฎความปลอดภัยของพระประมุข แต่พระนางทรงไม่ฟัง ผู้การโครินัสไม่รู้จะรั้งยังไง เลยขอออกไปลุยด้วย ราชินีผู้กล้ายิ้มให้เหล่าพระสหายที่ได้แต่มองตามด้วยสายตาห่วงใย แล้วชวนแอตแลนตากับโครินัสลงลิฟต์ไปที่ลานจอดเบต้า ทั้งสามขึ้นยานรบคนละลำ แล้ว take off ออกไปลุยกับฝูงยานศัตรูที่บุกเข้ามาใกล้จนได้ระยะโจมตีพอดี ยานลูกของทั้งสองฝ่าย ตรงเข้าห้ำหั่นสาดอาวุธใส่กันเป็นพัลวัน แล้วบินไล่กวดกันไปมา ชุลมุนวุ่นวายไปทั่วห้วงเวหา ยาน Astronomy เหลือยานลูกที่พร้อมรบแค่ 71 ลำ จึงค่อนข้างเป็นรองฝ่ายตรงข้าม น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ ไม่นานยานลูกศัตรูหลายลำก็ฝ่าแนวต้านทาน บุกเข้ามาเปิดฉากยิงใส่ยานพระที่นั่งในระยะเผาขน กระสุนปืนใหญ่หลายสิบนัด พุ่งกระทบเกราะพลังงานของยาน ส่งเสียงระเบิดตูมตามดังสนั่นหวั่นไหว แต่อำนาจการทำลายอันมหาศาลของมัน ยังไม่อาจทำความเสียหายใดๆกับตัวยานได้ ความสั่นสะเทือนจากแรงระเบิดทำให้ทุกๆคนในยานส่วนเซ หัวทิ่มหัวตำกันทั่วหน้า หนุ่มสาวชาวโลกไม่เคยสัมผัสบรรยากาศอันน่าสะพรึงกลัวของสงครามกลางอวกาศแบบนี้มาก่อน ต่างตื่นตระหนก ใจเต้นเป็นรัวกลองไปตามๆกัน มาเธอร์ใช้ปืนใหญ่บนป้อมปืนรอบยาน ยิงต่อสู้ต้านทานพวกข้าศึกอย่างไม่ลดละ แคซิโอเปียกับแอตแลนตาย้อนกลับมาช่วยยานแม่ยิงขับไล่ศัตรู จนพวกมันแตกกระเจิงบินหนีไปหมดสิ้น ก่อนจะวกไปช่วยโครินัสซึ่งกำลังถูกยานข้าศึก 5-6 ลำรุมกินโตกันยกใหญ่ ผู้การโครินัสบินควงสว่านหลบหากกระสุน แล้วลวงล่อศัตรูให้ตามเข้าไปในวงแหวนยักษ์ของดาวเสาร์ เขาบินชนก้อนน้ำแข็งเล็กๆในวงแหวนกระจุยกระจาย ก่อนตรงเข้าใส่ก้อนน้ำแข็งโตเท่าตึก ที่หมุนคว้างขาวโพลนอยู่เบื้องหน้าด้วยความเร็วสูง โดยมียานข้าศึก6ลำ ตามไล่บี้จี้ก้นไปติดๆไม่ยอมห่าง โครินัสเร่งเครื่องเต็มที่ทำเหมือนจะขับยานพุ่งชนกับน้ำแข็งก้อนนั้น แต่พอจะชนเขากลับลดเพดานบินลงอย่างฉับพลัน แล้วบินลอดใต้ก้อนน้ำแข็งที่กล่าวไปแบบหน้าตาเฉย ทิ้งปัญหาไว้ให้ยานศัตรูทั้งหลาย ที่ไล่กวดตามมาติดๆอย่างช่วยไม่ได้ 2 ใน 6 ลำดันทะเลอทะล่าหลบไม่ทัน ก็เลยชนตูมกับก้อนน้ำแข็งยักษ์อย่างจังเสียงดังสนั่น ทั้งยานทั้งคนแหลกละเอียดไม่มีชิ้นดี อีก4ลำก็พุ่งชนเช่นกัน แต่เป็นการชนแบบเฉียวๆ จึงแค่แฉลบผิวก้อนน้ำแข็งยักษ์ แล้วกระเด็นกระดอนไปคนละทิศละทาง พอเห็นยานของโคดินัสกำลังจะหนีออกจากวงแหวนเข้าสู่ชั้นบรรยากาศวิปริตสุดๆของดาวเสาร์ ทั้ง4ลำก็รีบตามไปชำระแค้นทันที ถ้าศัตรูหนีเข้าไปในกระแสลมกดความเร็วสูงเกือบ 2,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนดาวดวงนี้ได้ โอกาสติดตามแทบเป็นไปไม่ได้เลย พวกมันรีบช่วยกันยิงถล่มก้อนน้ำแข็งที่ลอยขวางไปตลอดทาง ฉีกวงแหวนแสนสวยแยกออกเป็นช่องทางด่วนพิเศษ เพื่อจะตามไปโจมตีเป้าหมายให้ทันท่วงที หลังจากทำลายสิ่งกีดขวางจนหมดสิ้น พวกมันก็บุกเข้าไปสาดกระสุนใส่ยานของโครินัสอย่างไม่ปราณี โครินัสหลบหลีกอาวุธที่พวกศัตรูยิงมาได้ทั้งหมด ยกเว้นอาวุธจากยานจ่าฝูงที่ยิงแม่นมาก เข้าจุดโฟกัสยานเขาพอดิบพอดี ยานของโครินัสถึงกับเป๋ เกราะพลังงานร้าวรั่วเป็นรูใหญ่ มีอาการเสื่องซึมเชื่องช้าลงกว่าเดิมมาก เกือบจะกลายเป็นเป้านิ่งให้ข้าศึกทำลายง่ายๆอยู่แล้ว โชคดีที่พวกชิ้นส่วนในวงแหวนที่ถูกเจาะเป็นช่องยังเคลื่อนตัวเข้ามาประสานกันไม่สนิท แคซิโอเปียกับแอตแลนตาจึงมีช่องทางลัดเข้าไปช่วยกัปตันได้ทันเวลา แคซิโอเปียเข้าไปต่อสู้พันตูกับยานจ่าฝูงศัตรูเป็นพันละวัน ส่วนแอตแลนตารับมือกับยานอีก3ลำที่เหลือ เพื่อกันยานของโครินัสที่เสียหายออกจากการต่อสู้ ยานที่ประทับขององค์ราชินีถูกยานจ่าฝูงข้าศึกที่รบเก่งมากๆ เล่นงานจนป้อแป้ไปเหมือนกัน ถึงจะตกเป็นรองหลายครั้ง แต่พระนางก็พลิกแพลงหลบหลีกเอาตัวรอดไปได้ และเมื่อโอกาสมาถึงก็ทรงใช้โอกาสไม่เปลือง ในที่สุดก็ทรงเป็นฝ่ายกำชัยชนะ ยิงยานศัตรูระเบิดแหลกลาน พิชิตคู่ต่อสู้ลงได้ด้วยฝีพระหัตถ์อย่างสมพระเกียรติ ยานของโครินัสแค่น็อกไปชั่วขณะ พอฟื้นตัวกลับมา ก็กระโจนเข้าไปร่วมวงกับแอตแลนตาช่วยกันทำลายยานรบข้าศึกที่เหลือพินาศจนหมดสิ้น พวกศัตรูที่เห็นเหตุการณ์ในจอภาพพากันโกรธแค้น ต่างทิ้งคู่ต่อสู้ แล้วกรูไปที่องค์ราชินีกับพวกในวงแหวนก็จะล้างแค้นแทนนาย แต่ถูกยานรบแอสโตลำอื่นๆเข้ามาขวาง จึงรบราฆ่าฟันกันชุลมุนอยู่ตรงขอบวงแหวน แสงปลายกระบอกปืนของทั้งสองฝ่าย สว่างไสวไปทั่วห้วงอวกาศ ในขณะที่สถานการณ์ยังสูสีก้ำกึ่ง ฝ่ายพวกมากได้เปรียบอยู่เล็กน้อย ทันใดนั้น กองยานไม่ทราบฝ่ายก็ปรากฏตัวขึ้น พวกมันโผล่ออกมาจากขอบอีกฟากของวงแหวนเป็นแถวยาวเหยียด ทั้งยานแม่ยานลูกรวมกันกว่า 200 ลำ พวกยานปลาวาฬรีบเผ่นทันที ทั้งที่เป็นฝ่ายได้เปรียบ บ่งบอกว่าพวกที่มาใหม่ไม่ใช่พวกเดียวกัน ฝ่ายแอตโตดีใจได้แป๊บเดียว กองยานที่เพิ่งมาถึงก็บุกเข้าไปรุมล้อมยาน Astronomy กับลูกๆ แล้วยกเกราะเล็งปืนใส่อย่างคุกคาม ฝ่ายแอสโตรยังไม่กล้าผลีผลาม ได้แต่เล็งปืนตอบและนิ่งเฉยรอดูท่าทีอีกฝ่าย อึมครึมกันอยู่พักใหญ่ กองยานที่กล่าวก็ส่งสัญญาณสื่อสารติดต่อมา พอเชื่อมต่อสัญญาณได้ มาเธอร์ก็รีบแจ้งกัปตันที่อยู่นอกยาน กัปตัน พวกมันสั่งให้เราลดปืนลงเจ้าค่ะ และให้เราแจ้งชื่อยานกับเส้นทางการบิน ปฏิเสธไป ให้พวกมันยืนยันตัวเองมาก่อนว่าเป็นใคร โคดินัสสั่งยานเขาผ่านเครื่องสื่อสาร มาเธอร์ทำตามบัญชา และแจ้งคำตอบของอีกฝ่ายทุกถ้อยคำไม่มีตกหล่น มันประกาศตัวว่าพวกมันคือกองยาน SF สังกัดกองกำลังแห่งความมั่นคงของสหพันธรัฐจักรราศีวงเล็บ Zodiac Federation และแจ้งเตือนว่าถ้าเราไม่ยืนยันตัวตน จะต้องถูกจับกุมเจ้าค่ะ ท่านใดอยากสะสมในแบบรูปเล่ม สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ตามลิงก์ที่แนบไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ